วันนี้มีการประชุมร่วมกันของกลุ่มที่จะมีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในแถบทางตอนใต้ของอำเภอบางบาล ได้มาระดมความคิดเห็น ได้เสนอแนะแนวทาง
พักกันแป๊บเดียวใช่ไหม
ในทางการปฏิบัติ
พัด เป็นเลข3
ว่าจะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวประทับใจ
แล้วก็มาที่ สองกลุ่มนี้เลย เพื่อจะทำแล้ววงเล็บไว้ด้วยว่าเป็นมื้อกลางวัน
ทางละออฟาร์มก็หวังว่า
สองกลุ่มนี้ก็คือชันโรงกับ
งานครั้งนี้ จะต้องสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง
จักสานไหม
จากสารนี่จะมีกะปิมีอะไรด้วยอยู่ด้วยกัน
เพราะได้รับการสนับสนุนจาก
ก็ไปอยู่ด้วยนะ
เป็นกลุ่มใหญ่ซึ่งตรงนี้ดีตรงนี้ว่าการใช้เวลาทานอาหาร
เกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมกับเกษตรของอำเภอบางบาล
ไม่เท่ากัน สังเกตดูนะ บางคนทานเร็ว
จะเปิดให้มีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในแถบนี้
บางคนทานช้า คนที่ทานเร็วต้องรอคนที่ทานช้ามันมีอะไรให้ดู
ได้จัดให้มีนักวิชาการ
นะฮะ มันมีกลุ่มที่ใหญ่แล้ว เราค่อยรวบตอนบ่ายโมงเริ่มกิจกรรม
มาร่วมวางแผนการท่องเที่ยว
แต่มาถึงก็กินก่อน
ทั้งนี้ทั้งนั้น
กินเสร็จเรียบร้อย
แถบเนี้ยจะเจริญ
เดินดูเดินช็อปเดินอะไรว่าไปไปอธิบาย
เดินไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยแหละ
เสร็จแล้วบ่ายโมงเริ่มกิจกรรม
หวังว่าจะได้พบท่านที่ละออฟาร์ม